นี่คือลำธารที่มีน้ำให้เล่นหน้าที่พัก ที่สระบุรีน้ำมาใสปิ๊งแล้วทุกคน มานอนแช่ตัวน้ำเย็นๆ กินหมูกระทะริมลำธาร ใครชอบที่พักแบบนี้กด save คลิปนี้ก่อนเลย เพิ่งมาเจอที่พักนี้มา ที่นี่ชื่อว่าชิลแคมป์ชะอม จังหวัดสระบุรีค่ะทุกคน
ขับรถไม่ไกลจากกรุงเทพ บรรยากาศเงียบสงบเหมาะกับสายชิล สายธรรมชาติ
เปิดประตูลงน้ำจากหน้าบ้าน ลำธารที่นี่ใหญ่มากๆ น้ำใสๆเย็นๆ แถมไม่ต้องขับรถไกล feel แบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว ห้องนอนเตียงใหญ่นุ่มสบาย โล่งโปร่ง สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีให้ครบ ห้องน้ำก็ใหม่เอี่ยมอยู่ในตัวบ้าน มีน้ำอุ่นแบบสะใจ หรือจะนอนชิลในบ้านฟังเสียงน้ำไหล ชอบแบบนี้มาก บ้านที่อยู่ติดลำธารทุกหลัง บรรยากาศที่พักให้ความรู้สึกอบอุ่น เนี่ยแหละชิลแคมป์ชะอม บรรยากาศแบบนี้ก็ต้อง feel หมูกระทะริมธาร กินไปนอนแช่น้ำไป นี่แหละวันพักผ่อนในฝันเลยลืมบอกที่นี่รวมอาหารเช้าแล้ว
พักที่นี่คุ้มมากๆ บอกก่อนเลยว่ารีบจองก่อนเต็ม
คนเริ่มรู้กันเยอะแล้ว แชร์คลิปนี้แล้วตามมาชิลแคมป์ชะอมกัน